สวัสดีครับ ผมต้น P2LA ครับ
มาทำความรู้จักกับตัว Tesla Model 3 Siri เปิดท้ายรถ
แล้วรถก็จะถอยหลังให้ เอ้ยพีคพีคพีค
ถ้าคำนวณจากไฟที่ผลิตได้จะตกประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 2,500 บาท ปีหนึ่งประมาณ 30,000 ครับ ก็ 30,000 ก็ 5 ปีก็ประมาณ 150,000 บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านพื้นที่ประมาณ 300 กว่าตารางเมตร ใช้ไฟค่อนข้างเยอะครับ ถ้าคำนวณปกติตามโหลดไฟแล้วเนี่ย เราน่าจะใช้ไฟเดือนหนึ่งอยู่ประมาณสัก ประมาณ 4-6,000 บาทเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมถึงเรามีรถพลังงานไฟฟ้าอยู่ 2 คัน ซึ่งปกติเราจะเลือก ชาร์จไฟที่บ้านมากกว่าไปชาร์จตามสถานีข้างนอก ด้วยเหตุผลเรื่องของการถนอมแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของความสะดวกสบายในการที่ลดเวลาในการอยู่นอกบ้านครับ อย่างในบ้านเนี่ยที่ ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อย่างบ้านผมจะมีสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งถ้าเราคำนวณจากการใช้งานแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งยืนพื้นเนี่ยก็ต้องมีประมาณ 1,200 บาทค่าตัวปั๊มน้ำ แล้วก็ค่าไฟการใช้จ่ายในบ้านเนี่ยมันมี fixed cost ขั้นต่ำเลยถึงไม่ใช้เลยเนี่ยประมาณก็ 3-4 พันละ ฉะนั้นเรามองว่า ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์ครับจุดคืนทุนมันอยู่ประมาณ6 ปี 5 ปีถึง 6 ปี เราก็เลยพิจารณาว่าเอ้ยอย่างเงี้ยการใช้พลังงานสะอาดแล้วเราผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เองเนี่ยมันน่าจะลดต้นทุนในการ ใช้จ่ายได้ เพราะหลังจากที่มันเริ่มคืนทุนละ จากนั้นก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลกำไรครับ ก็เลยเลือก พิจารณาการติดโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ที่บ้านติด 5 กิโลวัตต์นะครับ โดยติดแผงทั้งหมด 6.5 นะครับ หลังจากการติดตั้งแล้วนะครับ ก็ ประหยัดไฟได้ตามใกล้เคียงกับตัวเลขที่คาดการณ์ครับถ้าคำนวณจาก ไฟที่ผลิตได้จะตกประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 2,500 บาท ปีหนึ่งประมาณ 30,000 ครับ ก็ 30,000 ก็ 5 ปีก็ประมาณ 150,000 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เราคำนวณไว้ แต่ว่าแผงของบ้านผมเนี่ยเนื่องจากทิศทางการติดตั้งเนี่ยอาจจะเป็นทิศที่พื้นที่หลังคามันไม่ได้หันไปทางทิศใต้หรือทิศที่เหมาะสมที่สุดทำให้จำนวนแผ่นมันต้องติดมากกว่า นิดหนึ่งครับ ก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเรามีความรู้น้อยมากนะครับต้องบอกก่อนแต่ว่าผมเชื่อว่ายุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงละก็ทำให้สมมติเราสนใจเรื่องอะไรเราก็ search ข้อมูลได้จริงไหมครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาข้อมูลที่เรามีมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ยเป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็ใช้วิธีการพูดคุยกับผู้ประกอบการที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์เหล่านั้นนะครับว่าเขาสามารถตอบคำถามที่เราสงสัยได้ไหมเรื่องบางเรื่องที่รู้สึกว่าเราหาข้อมูลไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่า คนที่จะติดตั้งหรือคนที่จะมาบริการ ให้เรานั้นเนี่ยไม่สามารถตอบคำถามที่เรา สงสัยหรือสนใจได้เนี่ยผมก็จะเลือกที่จะไม่ใช้บริการนะครับ ที่เลือก Solartech 1นะครับเรา search เจอแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ผู้ประกอบการที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ครับ เบื้องต้นเนี่ยก่อนติดตั้งมันมีการพูดคุยและสอบถามกับผู้ประกอบการซึ่งผู้ให้บริการอย่าง Solartech เนี่ยก็ตอบคำถามที่ผม สงสัยและคาใจได้พอสมควรนะครับเพราะว่าบางเรื่องที่ผมอยากได้อย่าง เรื่องที่มันยังไม่มีในประเทศไทยเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่ยังต้องหาข้อมูลกันก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องที่ มันควรจะรับทราบในประเทศไทยเนี่ย Solartech ตอบได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็หนึ่งก็โชคดีที่เป็นบริษัทที่อยู่ในจังหวัดเราเองด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่า เรื่องการดูแลหลังการขายน่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็อันนั้นคือซึ่งแน่นอนครับของพวกนี้ การขายของคนก็จะต้องขายก่อนให้ดูดีอยู่แล้วจริงไหมฮะแต่ว่าผมจริงๆถ้าจากตัวผมเองผมชอบวิธีการตอบคำถามของเจ้าของบริษัทครับแล้วก็ พอติดตั้งแล้ว หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็เป็นบริษัทที่รับผิดชอบดีครับซึ่งสิ่งนี้ผมว่าลูกค้าจะยังไม่ได้คำตอบถ้าเรายังไม่ได้เคยใช้บริการ แต่นี้ก็สามารถยืนยันได้ว่าก็เป็นบริษัทที่มีความรับผิดชอบสูงในสายงานของตัวเองครับ